เรือที่จะ ไปรับนักท่องเที่ยวนะครับ
โอ้โห นี่
ไฟ
เรือสมายริเวอร์ไซด์ สวยงามมากครับ ไปรับผู้โดยสารนะ
ก็จะเป็น
ว้าวเลยนะฮะ โอ้โห มีความสุขครับ บรรยากาศแบบนี้ เต้นหน้าเรือเลย สวัสดีครับสบายดีทุกคนน้องไอไทล่าวันนี้บาลาวอยู่ที่สวน <laughs> ที่สะพานพุทธ สะพานพระพุทธยอดฟ้า ตรงนั้นนะ แต่ตรงนี้สะพานพระปกเกล้า เดี๋ยวพาท่านผู้ชมดูบรรยากาศตอนเย็นๆพระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะตรงนั้น สวยมาก บรรยากาศพระอาทิตย์ กำลังจะตกดิน มองไม่เห็น ช่วงนี้ก็จะ โอ้โหเรือมา เดี๋ยว ช่วงนี้จะเรือ เขาจะวิ่งมาเยอะมาก เขาจะแล่นผ่านเนาะ เป็นเรือดินเนอร์นะครับผม ลำใหญ่เลยมาแล้ว โอ้โหเสียงโห่เฮียว กิดกันใหญ่เลยฮะ โอ้โหกิดการ์ดกันใหญ่ โอ้นี่เรือโดยสารนะฮะ ค่าตั๋วสี่สิบบาท จะได้รับชมวิว หลักล้านเลยนะครับผม นี่นะฮะบรรยากาศบนสะพานพุทธคนก็เยอะเหมือนกันนะฮะ โอ้โห วันนี้ เป็นวันอะไรเนี่ยคนชอบมาถ่ายรูปกันนะฮะ ตรงบนสะพานพุทธปกติจะไม่เยอะ แต่วันนี้เยอะ แสดงว่าเป็นวันหยุดแน่เลยครับผม อื้อหือสวยงามมาก ไม่ใช่แค่สะพานพุทธนะฮะสะพานด้านหลังผมคือ ตรงที่ผมยืนนี้เป็นสะพานพระปกเกล้าแต่ด้านหลังผมก็คือตรง เป็นสวน ลอยฟ้านะฮะผู้คนก็เยอะเหมือนกัน ข้างบนประดับประดาปลูกดอกไม้สวยงามมากนะฮะคนก็ มาถ่ายรูปนั่งชมบรรยากาศ วิวแม่น้ำเจ้าพระยา บนเรือก็มีนะฮะ เรือดินเนอร์ก็ชมบรรยากาศ กินข้าวไปทานรับประทานอาหารไปแล้วก็ชมบรรยากาศ ข้าง แม่น้ำเจ้าพระยานะ สวยงามมากโอ้โหมาแล้ว เรือมาแล้วครับ ลำใหญ่นะ ว้าว เรือเรือรอยัลรอยัลแกเล็กซี่นะฮะเอ้ยรอยัล กาแล็กซี่นะครับผม รอยัลกาแล็กซี่ครูซนะฮะ เป็นเรือลำใหญ่สามชั้นเลยนะฮะข้างล่างเป็นเป็นติดแอร์นะฮะ ข้างบนจะเป็น รับชมบรรยากาศโอ้โห ดูครับ ติดเกือบติดสะพานพุทธเลยนะครับด้านบนนะฮะ โอ้โหสุดยอดมาก โห แบบ ติดบนสะพานแล้วโบกมือบ๊ายบายแล้ว โอ้โห สุดยอดมากฮะ นี่นะ รับชม ไปพร้อมๆกับบ่าวลาวนะว่าบรรยากาศเป็นแบบนี้นะบนเรือ เวลาเขารับประทานอาหารบนเรือ เวลาลอดสะพานพุทธนะฮะก็มีเสียวๆเหมือนกันนะฮะแต่ว่าที่จริงแล้วก็ไม่ติดนะฮะ เขาจะรู้ระดับน้ำเนาะ บรรยากาศวัดอรุณนะครับผม กำลังจะเปิดไฟนะฮะสีเหลืองๆนู้นด้านหลังนะฮะ โอ้ มีความสุขครับบรรยากาศแบบนี้ เต้นหน้าเรือเลย โหตอนนี้ก็ เรือก็เริ่มมาแล้วฮะหลั่งไหลกันมาแล้วฮะ ตามตามกันเลย อู้ไหล ตามกันมาแล้วเรือ ลำนี้สวยครับ มาแล้วลอดสะพานพุทธมาแล้วครับผม สีม่วงมาเลย แล่นช้าๆมานะครับผม ข้างก็เป็นเรือโดยสาร เรือโดยสารนี่คนเต็มทุกลำเลยนะโอ้โห สุดยอดมาก มาแล้ว เรือลำนี้น่าจะไปรับ ผู้คนนะฮะ ตอนนี้น่าจะออกจากอู่ท่าเรือน่าจะออกท่าเรือ แล้วก็จะไปรับ ผู้โดยสารนะครับผม น่าจะไปแถวไอคอนสยามนะ ไปรับคนที่ไอคอนสยามนะครับผม สวยมาก โอ้โหนี่ เรือสมายริเวอร์ไซด์ สวยงามมากครับ ไปรับผู้โดยสารนะ ว้าวเลยนะฮะ
เจ้าพระยา พยา ข้างคือ เจ้า พระยา
โอ้โหนะฮะ บรรยากาศยามเย็นนะ ตอนนี้ก็พระอาทิตย์ตกดินเรียบร้อยนะฮะก็ประมาณ จะเข้าทุ่มหนึ่งแล้วนะ อีกห้านาทีถึงหนึ่งทุ่ม หกโมงห้าสิบห้าแล้วนะฮะ ตอนนี้ ไฟบนสะพานเริ่มเปิดดูแล้วบรรยากาศได้สวยงามมากครับ แล้วก็วัดอรุณ มองไกลๆนะฮะจะเห็นวัดอรุณ แสงสวยงามมาก เป็นพระมหาเจดีย์ที่สวย เหลืองอร่ามเพราะ ไฟส่องสว่างให้นะครับโอ้โห ถ้าเป็นไฟเปลี่ยนสีได้คงจะสวยมากนะตอนนั้นนะที่มาดู ตอนนั้นน่ะที่เขาโชว์แสดงโดรนเนาะเขาจะเปลี่ยนสี เป็นสีนู้นสีนี้แต่ว่าตรงนี้คือ สี อ่าไม่ไม่เปลี่ยนสีนะเป็นสี ขาวๆเหลืองๆอย่างเดียวเลยก็ถือว่าสวยงามครับ เหลืองอร่าม เหมือนทองเลยนะครับผม เอาเรือมาอีกลำหนึ่งนะฮะ เรือมาอีกลำหนึ่ง โอ้ เรือลำนี้ก็ น่าจะไปรับคนเหมือนกันครับผม สองทุ่มเขาก็จะเริ่ม อ่า ออกมา ล่องเรือแล้วนะฮะ ช่วงนี้ก็จะไปรับผู้โดยสารนะครับผม ในท่าเรือต่างๆเนาะ เดอะแกรนด์เจ้าพระยาครุยนะฮะเดอะแกรนด์เจ้าพระยาครุย โอ้ย ลืมดู โอเคนะฮะอ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะฮะผม <sighs> พบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับความสวยงามของ เจ้าพระยาแห่งนี้นะฮะสะพานพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและก็สะพานพระปกเกล้านะครับผม ดูผู้คนมากมายที่มานั่งถ่ายรูปกันที่นี่ครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสบายดีสวัสดีครับผม